เด็กที่ไหนเนี่ย เด็กที่ไหนเนี่ย เช็ดน้ำลายด้วยครับ น้ำลายไหลครับ เป็นกำลังใจให้เธอเป็นกำลัง
ก็ รู้ไหม
อืม
อืม อืมอืม
จ้าจิโก้ทูจ้าเดี๋ยวอุ้มแล้วจูแล้วจ้า จะเพาะเจเด้อจะมึงเด้อ
อืม
อันนเจเด้อ อยู่กับพ่ออยู่กับแม่
อยู่กับแม่
เออป้าอยู่กับแม่ป้าไปรอที่รถป้า
อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อให้พ่อไปรับนะพรุ่งนี้นะที่โรงเรียนนะโอเคไหม
โอเค
เออ โอเคแล้วนะไปดีกว่า อยู่ทางแม่ทูอุ้มจูเรากี่
แม่ได้ดู
เออจูเลย จูบะ ไปเล่นอยู่นู่นเพาะอืมเพาะอืม อืม ไปอยู่รถไปอยู่รถ ไปอยู่รถนุ่นไปอยู่รถ ถอยรถ มึง มึง ถอย ถอย จะโต้เบาง่ายๆเนาะ พูดง่ายสุดเจ๊พรทิพย์นี่แหละ
ป้าไม่เอาน้ำเร็วๆ ป๋าไปอ่ะ
จ้าปฏิจ้า
แม่จ๋า
จูนี่ ทูมึงทูกระเกิดทูกระเต้เร็วๆ
ฮะ แก่เจอ
เชือกสบายสบาย ห้ามลอกเลียนแบบถ้าใจไม่ถึง ปอนปีบ มามาไปแล้วนะ
นี่ เอาไม้ไป
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไม่เอาไม้ไปด้วย
บอกให้ไปกับพี่มี่ก็ไม่ไป ขึ้นข้างหลังเลยขึ้นข้างหลัง <coughs> ขึ้นข้างหลัง
อืม ไม่ไปน้ำกับนี่
อย่าเล่นกับระบบนะทูบนะเดี๋ยวระบบจะรวนนะจะบอกให้นะ รู้ไหมรู้จักไหมระบบรวนนะรู้ไหม ฮะ
อร่อย
กินอะไรอร่อย เออ
กินอะไร
เนาะ เลย
อืม
ตาเจ๊กขอมา
อร่อย
ยายไพขอไป
ไม่อร่อย
ตาเจ๊กขอมายายไพจัดไป
แม่ จ๋า
จ้า
แม่จ๋า
จ้า
เดินเอาอ่ะ
ฮะ
เดินเอาอ่ะ
เดินเอาไม่ได้เดี๋ยวช้างมันคิดว่าเป็นหมามันจะเตะเอา
แม่
รถเยอะรถเยอะ
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า
จะต่ำไม่เดินงาเด้อบบึนอันแซงได้เน่ จะมึงเพาะนะเสียตัวเด้อเอื้อเอื้อเอื้อ
แม่เต้นอ่ะ
เอื้อ อ่า
แม่จ๋าหนูอ่ะ
ลงไม่ได้อะพ่อด่าเห็นไหมเขามองหน้าเห็นไหม กลัวไหม กลัวไหม
ไม่ไม่กลัว
ไม่กลัว ไม่กลัว แน่นะ
ไม่กลัวหรอก
อืมไม่กลัวหรอกดีมาก เอื้อนาเห็บ ดูสิ
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
เออไม่กลัวนะดีแล้ว เมฆดำมาแล้วฝนเปียกหัวทุกแน่ๆเลย <coughs> ดีนะไม่ไอเป็นไข้แต่ไม่ไอ ใช่ไหม
ใช่
จอดก่อน
ไม่ดูหน่อย
ลงไม่ได้ลงไม่ได้เดี๋ยวเอาเอาใบไม้ให้เดี๋ยวรอก่อน อย่าห้ามลงนะอ่ะเพราะนาแห้มนะตีออนนะ
อืม นี่เอามาหน่อย
โอ้ยมีมดแดงด้วย
ฮะกินดูเต็มเลย
มีมดแดง ครับ เอา
ไม่มีดูเต็ม
กลับไม่เลยค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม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  แม่ แม่ แม่
อืมเงียบ ไม่พูด ไม่ต้องพูด อย่าแซง อย่าแซงทีจะไปอย่าแซง
พ่อ พ่อจ๋า
อืม รถจับเด็กแล้วนั่น เห็นไหมรถจับเด็กได้นั้น มามารถมันจะชนไปไป ไปเดินอยู่ในบ้านปะเร็วๆจีเฮ้ยกัน
อัพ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 
เร็วๆหน่อยช้างไปแล้วนุ่น
อืมปังเก่งกังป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 ัง ปัง เก่งกังปังปัง
ไม่ไปกับปั๊มมี่ก็ไม่ไป
ปังปัง
เบื่อนี่
ปังปัง
ถ่ายคลิปไม่ได้เลยอะทุบมาด้วยนี่
ปังปัง ปังปัง ปัง ปัง ปัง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 
อืมอสุดมันกัดอสุดมันกัด
ฮะ
อสุดมันกัดอะเพาะ
Aku mantap apa
ครับ แน่เสีย
เฮ้ยตาตุงมัน
บางระจันบางระจันงามเห็น
นี่ตาตุงมัน
ฮะ
ตาตุงมัน
ถึงมัน อะไรไม่ถึง
นี่ จ๋า
ครับ ต้นไม้ต้นอะราง รู้จักต้นอะรางไหม ต้นอะรางให้ช้างกิน
ต้นไม้
รู้แล้วว่าต้นไม้ต้นไม้มันชื่อต้นอะราง มันฉลาดหลาย
ต้นไม้
อืม
ไม่เก็บหรอก
ไม่เก็บหรอกจะไปแล้วนี่ ช้างเดินมาถึงแล้ว
ว่า แม่แต่ว่า แม่ก็จำนูนะ
เออโอเคเดี๋ยวพาไปเราก่อนแป๊บนึง อืม
อาเจ็บ
เดี๋ยวมันก็กำลังไม่นะโยกคลั่งเอาไว้นี่
ไม่เนาะไม่ตันเนาะ
เอ๊ะ มีเนาะนึงเออ จักเนาะอีหยังบ่หูเหลือง
แม่เนาะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฝากกดไลค์ให้ YouTube ด้วยค่ะไป
ไปแล้วไปแล้ว
เออ พอมาถึงนี้แล้วแดดไม่ออกเลยทีนี้
ไป ไปแล้ว
เออ ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนู้นทางนู้นก็มีเดี๋ยวพาไปทางนู้น อ่าสวัสดีจ้า
เอา แม่
จนให้ YouTube เก็บหินก่อน นั่นไปแล้วดอก